สวัสดีครับทุกคนผม JN Chai นะทุกคนนะวันนี้ก็จะพาทุกคนไปหาหอยหาปลากินในน้ำริมห้วยกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินกันประมาณ สี่ห้า คนเลยนะครับ พี่ เอฟ ซี เนาะมีตากล้องอยู่คนหนึ่งเนาะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอจุดที่เราแคมป์หรือเปล่านะทุกคนนะแต่ว่าอุปสรรคนิดหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวรองเท้ามันจะเปียกนะก็เลยให้อาจารย์ใหญ่เนี่ยอุ้มนั่นทุกคนนะโอ้โหอย่างก็สนุกเลยนะทุกคนแล้วก็เราก็จัดเตรียมที่พักนะครับทุกคนหาไม้หาฟืนนะครับเพื่อมาจุดไฟทำอาหารนะพี่ เอฟ ซี เนาะก็พี่ใหญ่ของเราเนี่ยรับหน้าที่จุดไฟนะครับทุกคนนะแล้วก็ทำเมนูกินนะครับทุกคนนะแล้วก็เราก็พาทุกคนดูบรรยากาศล้อมๆนะครับแล้วก็กินน้ำเย็นนิดๆนิดๆนิดๆนะทุกคนนะเพราะว่าอากาศมันร้อนนั่นเองนะครับน้ำที่นี่น่าใสมากๆเลยนะพี่ เอฟ ซี แล้วเราก็จะดำปลาดำหอยกันนะทุกคนนะเพื่อเอามากินในวันนี้นะครับทุกคนแต่เราจะไม่ดำมากนะครับเพราะว่าหอยที่นี่น่ะเยอะมากเลยนะทุกคนแต่ว่าเราจะดำพอกินนะครับทุกคนแล้วก็เอามาเผาไฟนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ถือคิวกินข้าวแล้วนะครับทุกคนเราก็กินผักกุดผักที่เราเด็ดมาตามธรรมชาติหรือว่าริมห้วยนั่นเองนะครับทุกคนส่วนน้ำพริกก็จะเป็นน้ำพริกของอาจารย์เต้นั่นเองนะครับทุกคนสั่งได้นะครับทุกคนราคากันเองนะพี่ซีเนาะแล้วก็เราก็กินลูกมะเดื่อกินปลาแห้งกินน้ำพริกกินปลาหรือว่ากินทานตะวันนั่นเองนะครับทุกคนนะอร่อยมากๆเลยนะครับพี่ซีเนาะเราก็กินไปเรื่อยๆนะครับกินจนกว่าจะอิ่มนะทุกคนส่วนจานของผมนั้นจะเป็นใบใบใบไม่รู้ว่าเป็นใบแล้วทุกคนนะใบบัวหรือว่าใบตองนะทุกคนเรียกไม่ถูกทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็จะกินหอยกันนะครับทุกคนหอยที่นี่นะอร่อยมากเลยนะชื่อว่าหอยเชอรี่นะครับทุกคนนะแกะเนื้อออกมานะครับแล้วก็กินเข้าปากเลยนะครับทุกคนเผามันจะหอมมากๆเลยหอยเชอรี่นะเวลาเผาสดๆนะมันจะหวานทุกคนนะแล้วเราก็เอาน้ำจิ้มมาจิ้มนั้นทุกคนนะน้ำจิ้มที่เราเนี่ยได้เตรียมมาที่บ้านนะครับทุกคนโหอร่อยมากทุกคนโอเคทุกคนเราก็จะคลิปเราก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ